ก็จบเกมที่พบกับตูลูสไปแล้วนะครับ เราก็ยังทำได้ตามเป้านะครับ กับการเก็บ สาม คะแนนเต็ม และถึงแม้ปีนี้เราจะไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แต่ว่าเยเกนคล็อปเนี่ยเขายืนยันตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ว่าเขาอยากจะพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์รายการนี้ให้ได้ และสำหรับในรายการยูโรป้าลีกนะครับ การเข้ารอบเป็นอันดับที่หนึ่งถือว่าสำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเราเกิดประมาทแล้วพลาดเข้าเป็นอันดับสองขึ้นมานะครับ อันนี้งานเข้าเลย เพราะว่าอันดับสองในยูโรป้าลีกเนี่ยจะต้องไปเพย์ออฟกับทีมอันดับที่สามที่ตกรอบมาจากแชมเปี้ยนลีกนะครับ และถ้าเรามองไปพวกทีมอันดับที่สามในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปัจจุบันนี้นะ แต่ละทีมไม่น่ารักเลยนะครับ เซบีย่านะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับกับการเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็ตกรอบมาคว้าแชมป์ยูโรป้า ยังมีทีมอย่างลาซิโอ เรดบูลซาวบวก ชัคตาโดเนสอีกนะครับ หรือว่าในกลุ่ม F เนี่ย ที่ไม่รู้ว่าทีมไหนจะหลุดมาเป็นอันดับที่สามนะ ปารีสแซงต์แชร์แมง ดอร์ทมุนด์ เอซีมิลานออกได้หมดนะครับ ถ้าจะโชคดีหน่อยก็อาจจะเป็นนิวคาสเซิลที่เราจะไม่เจอทีมจากชาติเดียวกันในรอบเพย์ออฟ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดเลยนะครับ เราควรจะการันตีเข้าเป็นอันดับหนึ่งนะ แล้วก็ควรจะเข้ารอบให้ได้ก่อนถึงนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มด้วยนะครับ เพราะว่าในนัดสุดท้ายเนี่ย เราจะต้องเจอกับอูนิโอนแซงชีลัวนะ โดยหลังจากนั้นนะครับ เราจะมีเกมแดงเดือดรออยู่ในวันอาทิตย์นะครับ ดังนั้นการพักนักเตะตัวหลักเอาไว้ให้พร้อมก่อนเจอกับแมนยู น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด สำหรับเกมเมื่อคืนนะครับ ตูลูสอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจมากๆนะครับ สี่นัดหลังสุดทุกรายการไม่แพ้ใคร แล้ววันนี้ก็มาเล่นแบบไม่กลัวเลยนะครับ เปิดหน้าแรกบีบสูงถึงหน้าโกเลย ในฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับ มีการปรับเปลี่ยนทีมเยอะมากๆ ทั้งๆที่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยบอกก่อนเกมว่าจะเปลี่ยนแค่บางตำแหน่งนะ แต่พอเอาเข้าจริงนะ โอ้โห ทั้งทีม จะเหลือก็แค่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน กาเวนแบก โจต้านะครับ สามคนที่เป็นตัวจริงต่อเนื่องจากนัดที่แล้วนะ แต่เอาจริงๆนะครับ เกมแบบเนี้ยมันก็ควรจะเป็นโอกาสของพวกบรรดาตัวสำรองแล้วก็เด็กดาวรุ่งกันอยู่แล้วนะครับ อย่างในรายของลุคแชมเบอร์เนี่ย ถือว่าได้รับโอกาสในฝันเลยแหละ แล้วก็ถือว่าเล่นได้โอเคเลยนะครับ เล่นได้ไม่แย่นะ ถึงแม้ว่าส่วนตัวของผมเนี่ยจะรู้สึกว่าในช่วงแรกๆของเกมอ่ะ ลุคแชมเบอร์จะมีการตื่นสนามอยู่บ้าง เคาะบอลสั้นไปบ้าง เบาไปบ้าง แต่เล่นไปเล่นมาดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะ จะมีก็แค่ในเรื่องของเกมรับนะครับ ที่ผมยังรู้สึกว่าหลวมไปหน่อย ในหลายๆครั้งเนี่ยโดนหลบง่ายไปแรงการเข้าปะทะการชนการบัง อาจจะต้องพัฒนาเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าสำหรับเด็กอายุ สิบเก้า นะครับ กับโอกาสครั้งใหญ่แบบนี้ ไม่แย่นะครับ อนาคตยังอีกไกลนะ ยังสามารถพัฒนาได้อีกเยอะนะครับ และสำหรับคู่เซนเตอร์นะครับ โจเอลมาติปกับโจโกเมสนะครับ เอาจริงๆนะ เขาไม่เจองานยากเลยนะครับวันนี้ ด้วยคุณภาพของนักเตะตูลูสแล้วเนี่ยคือมัน มันไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นจังหวะโยนยาวการสวนกลับทุกอย่างนะการออกบอลในแดนสามนะครับ ไม่มีความแม่นยำกันเลยนะ มาติปโกเมส เล่นง่ายมากๆนะครับวันนี้ และในส่วนของกัปตันเทรนต์นะครับโอ้โหผมชอบเขาจริงๆวันนี้ผมชอบมากเหมือนเราได้เห็นเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะวันนี้เขาเล่นเป็นจอมทัพนะครับในส่วนของเกมรับก็อาจจะเล่นง่ายหน่อยนะโดยคุณภาพของนักเตะตูลูสที่ไม่ได้กดดันอะไรมากมายนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือผมไม่รู้ว่ามีใครสังเกตเห็นไหมนะในช่วงก่อนเริ่มเกมอ่ะ ที่เทรนต์เดินไปคุยกับแชมเบอร์เหมือนจะเป็นการแนะนำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในวินาทีนั้นอ่ะผมก็รู้สึกแล้วเฮ้ยมันใส่ใจว่ะ คือสำหรับเด็กๆที่เพิ่งจะได้มีโอกาสเล่นในทีมชุดใหญ่นัดแรกนะครับสำหรับบางคนนะเขาอาจจะต้องมีรุ่นพี่มาคอยช่วยชี้แนะกันนิดนึงนะครับและเทรนต์ได้ออกมาพูดหลังจบเกมนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยมันครบรอบเจ็ดปีที่เขาได้มีโอกาสขึ้นมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลชุดใหญ่เป็นนัดแรกและเขาก็ยังไม่เคยลืมความรู้สึกนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขาก็เลยอยากที่ทำให้แชมเบอร์รู้สึกผ่อนคลายมากที่สุดผมก็เลยรู้สึกนะครับว่าตั้งแต่ที่เทรนต์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองกัปตันทีมเนี่ย เทรนต์มันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ และในส่วนของแดนกลางสามคนนะครับเริ่มต้นที่เอนโดก่อนนะส่วนตัวคือผมดีใจแทนมากๆนะที่เขาสามารถยิงได้แล้ววันนี้เล่นได้ดีนะครับถึงแม้ว่าในช่วงแรกเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเขายังมีปัญหาเรื่องของการตัดเกมโดยเฉพาะเรื่องของการดวลหนึ่งต่อหนึ่งนะผมว่าในบางครั้งนะครับเขาถูกเลี้ยงผ่านง่ายไปหน่อย แต่หลังจากที่หม่งพังประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง ได้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเขามีความมั่นใจมากขึ้นและโดยเฉพาะในครึ่งหลังนะครับที่ผมรู้สึกว่าเออเขาทำได้ดีกว่าครึ่งแรกเยอะเลยและก็ในส่วนของเคอร์ติสโจนผมว่าน่าจะเป็นคนที่โดนด่าเยอะที่สุดแล้วล่ะแต่ผมก็รู้สึกว่าเอาจริงๆนะโจนมันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นนะ มันก็ เล่นแบบมีพลังนะครับเขาเล่นแบบมีพละกำลังการ pressing การไล่กดดันคู่แข่งเขาทำได้ดีนะการครองบอลก็ถือว่าทำได้ดีเพียงแต่ว่าโจนมันอาจจะชอบม้วนอยู่กลางสนามมากไปหน่อยไม่ค่อยได้พยายามพาบอลขึ้นหน้าสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ถือว่าคุมจังหวะเกมได้ดีนะมันอาจจะเป็นแผนของเยอร์เกนคล็อปก็ได้นะครับที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องมีกองกลางหนึ่งคนสำหรับคุมเกมแดนกลางนะแล้วก็ในนัดนี้นะครับไลอันกาเวนแบกเป็นตัวพาบอลขึ้นหน้าได้ดีอยู่แล้วนะครับคือส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยอยากที่จะมาตัดสินนะครับว่าทำไมนักเตะคนนั้นคนนี้ไม่ยอมเล่นแบบนั้นแบบนี้นะครับเพราะว่าส่วนตัวของผมนะครับผมจะชอบมองไปที่แผนของผู้จัดการทีมมากกว่าแล้วก็ไปดูว่าผู้จัดการทีมเนี่ยเขาอยากได้อะไรจากนักเตะที่เขาส่งลงไปเล่นในตำแหน่งนั้นนะครับอย่างในกรณีของฮาวิเอลเลียตเนี่ยอันนี้ผมว่าชัดเจนเลยสำหรับนัดนี้เพราะว่าภาพจำของพวกเราเนี่ยฮาวิเอลเลียตจะเป็นตัวที่ไปกับบอลได้ดีเลี้ยงบอลคล่องๆแต่ในนัดนี้นะครับถ้าใครสังเกตนะฮาวิเอลเลียตเล่นเหมือนซาร่าเป๊ะเลยนะครับยืนอยู่ติดเส้นด้านบนขวาถอยลงมาเก็บบอลนะครับคุมจังหวะเกมในแดนบนไม่มีพื้นที่ก็ส่งคืนไม่ให้เสียบอลและไม่ให้โดนโต้กลับนะครับซึ่งในปีนี้นะหลายๆเกมซาร่าก็เล่นแบบนี้นะครับแล้ววันนี้เอลเลียตก็เล่นได้เหมือนเป๊ะเลยนะครับคือผมไม่ได้จะบอกว่าเอลเลียตเก่งเท่าซาร่านะครับแต่แค่วิธีการเล่นมันเป็นสไตล์เดียวกันนะส่วนไลอันกาเวนแบกนะครับ โอ้โหคนนี้แหละ ผมว่าโดดเด่นที่สุดในสนามแล้วนะโดยเฉพาะในครึ่งแรกนะครับเกมลุกเกมรับการครองบอลการตัดเกมขึ้นสุดลงสุดพละกำลังมีให้เห็นครบหมดเลยนะครับวันนี้และสิ่งที่ผมชอบกราเวนแบกในนัดนี้มากๆเลยก็คือจังหวะที่ เซตเกมลุกในตอนที่ยังอยู่กลางสนามการครองบอลการพลิกหลบการเล่นในพื้นที่แคบๆเขาสามารถเปลี่ยนจังหวะเกมได้เร็วมากๆแบบพลิกนิดเดียวแล้วก็พุ่งไปเลยแล้วก็เหมือนจะไม่เร็วนะครับแต่ว่าขายาวมากๆแล้วพอขายาวมากช่วงก้าวมันกว้างนะครับคู่ต่อสู้วิ่งตามวิ่งไม่ทันนะและเราต้องไม่ลืมนะครับกราเวนแบกอายุ ยี่สิบเอ็ด เองนะครับเติบโตได้อีกเยอะพัฒนาได้อีกเยอะมากๆถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจมากๆนะครับต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วเขาจะพัฒนาได้ไปถึงไหนนะครับถ้าเขาได้รับการพัฒนาที่ถูกต้องถ้าเขาไม่ย้ายทีมซะก่อนนะครับอนาคตในสิบปีข้างหน้าเขาเป็นตัวหลักให้กับเราแน่นอนแล้วก็ในช่วงพักครึ่งเนี่ยผมก็ไปอาบน้ำแปรงฟันอะไรเนาะแล้วก็กลับมาไม่ทันในช่วงต้นครึ่งหลังสักประมาณนาทีสองนาที และผมก็ได้ยินเสียงคนพากย์ตะโกนนะครับแบบเฮ้ยผมก็เฮ้ยอะไรวะแบบใครได้ลุ้นประตูก็ไม่รู้ก็รีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำนะและภาพที่ผมได้เห็นก็คือนักเตะตูลูสส่งบอลเข้ามากลางโกแล้วนะครับโอ้โหโล่งโล่งจนไม่รู้จะโล่งยังไงนะเหลือเทรนต์ยืนคุมเส้นอยู่คนเดียวนะครับคือจังหวะแบบนี้นะครับ มันเรียกว่ายังไงก็โดนนะผมว่าถ้าเขามีโอกาสยิงแบบนี้สักร้อยครั้งนะครับเก้าสิบเก้าครั้งเนี่ยเป็นประตูแต่ว่าเทรนต์ใช้โควต้าอีกหนึ่งครั้งที่เหลือสกัดบนเส้น และพอผมมาเห็นภาพช้านะครับมันก็ยิ่งตอกย้ำความรู้สึกของผมนะผมย้ำนะครับว่ามันเป็นความรู้สึกของผมคนเดียวนะ ไม่รู้มีใครคิดเหมือนกันไหมนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าในฤดูกาลเนี่ยทุกนัดเลยที่เคเลเฮอร์ได้ลงเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกอุ่นใจเท่ากับฤดูกาลที่แล้วคือผมไม่ได้จะบอกว่ามันเป็นเพราะเขาพลาดในจังหวะนี้ผมก็เลยมาพูดนะครับแต่ว่าในหลายๆนัดการเซฟประตูของเขาผมแบบ เอ้ยถ้าเป็นปีที่แล้วเนี่ยเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่า คือผมต้องบอกอีกทีนะครับว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่ได้มีรูปภาพไม่ได้มีเหตุผลหรืออะไรมาวิเคราะห์โต้แย้งนะความรู้สึกล้วนๆเลยแต่ผมก็ยังเชื่อนะว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีอยู่ยังเป็นโกที่มีอนาคตนะครับผมว่าอยากให้อยู่ต่ออยู่แล้วแต่ว่าบางทีการอยู่ลิเวอร์พูลต่อเนี่ยโอกาสที่เขาจะได้ลงเป็นตัวจริงโอกาสที่จะเบียดอาลีซองเป็นมือหนึ่งแทนเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เลยอะและสำหรับกองหน้าอีกสองคนของเรานะครับคนแรกดาร์วินนูนเยสนะผมว่าเขาเด่นที่สุดในนักเตะแดนบนของเรานะครับลูกที่ยิงได้ผมว่าเขายิงแบบมั่นใจมากๆเลยนะเต็มข้อเสาแรกยัดใต้คานและถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับความมั่นใจมันยังกับเป็นคนละคนเลย และในจังหวะที่ตูลูสส่งบอลพลาดกลางสนามนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นโจต้าหรือเปล่านะที่แทงทะลุมาให้กับนุนเยสนะครับจังหวะที่ดึงบอลหลบกองหลังโอ้โหอย่างหล่ออ่ะแล้วก็แบบแตะหลบโกอีกถ้ายิงเข้านะครับลูกนี้โคตรหล่อเลยแต่ดันยิงไปชนเสา วินาทีนั้นนะครับ ในหัวผมเนี่ย มีมซักซีดเด้งขึ้นมาเลย แบบโอ้โหมันอุทานเป็นคำอื่นไม่ได้แล้วอ่ะ แล้วก็ตอนที่ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับ ก็ยังไปหัวเราะกับเยอร์เกนคล็อปได้เนาะ ก็ยังถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับ เพราะสุดท้ายกราเวนแบร์กก็มาตามซ้ำไปได้เนาะ แล้วก็ทีมก็นำขาดอยู่แล้วด้วย และสำหรับโจต้านะครับ จังหวะขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ การยิงประตูแบบนี้ของโจต้านะ เราเห็นกันบ่อยมากๆเลย เลี้ยงจี้เข้าไปอยู่ในดงกองหลังนะครับ แล้วแตะบอลนิดเดียวหลุดหมดทั้งแผง กลายเป็นว่ากองหน้าของเรา ห้า คนตอนนี้นะครับ ห้า สไตล์การเล่นเลย ไม่ว่าจะส่งใครลงมาสามารถสร้าง Impact ได้หมดนะครับ ลุยดีอาร์ส ลากเลี้ยงตะลุยต้องการพื้นที่ในการเล่นนะครับ โจต้าเล่นพื้นที่แคบๆ เลี้ยงจี้เข้าหากองหลัง ซาร่าก็เล่นพื้นที่แคบๆนะครับ แต่ไม่ต้องเลี้ยงอะไรมาก ใช้สะโพกโยกหลบเอา นูนเยสนะครับ มีความดุดันมีความแข็งแกร่ง ส่วนกักโปนะครับ ก็พยายามที่จะถูกปั้นให้กลายเป็น false nine ทำได้ดีในปีที่แล้วนะ หายเจ็บกลับมาแล้ววันนี้ได้ลงมาเคาะสนิมด้วย และสำหรับอีกคนที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ก็คือคอลัมสแกนลอย นี่คือนักเตะที่ลิเวอร์พูลดึงมาจากเบอร์มิงแฮมในปี สองพันยี่สิบ นะ เป็นนักเตะที่เล่นข้ามรุ่นมาตลอดเลยนะครับ ตอนที่ สิบ ขวบ ก็เล่นให้กับเบอร์มิงแฮม ยู สิบสี่ พออายุ สิบสี่ ก็โดดไปเล่นให้กับทีม ยู สิบแปด และพออายุ สิบหก ปีนะครับ ก็ติดทีมชาติอังกฤษชุด ยู สิบแปด พร้อมกับมีโอกาสได้ลงเล่นในทีม ยู ยี่สิบเอ็ด บ้างเป็นบางนัดนะ ถือว่าเป็นเด็กที่น่าสนใจนะครับ มีความสามารถและก็โตเกินกว่าเด็กวัยเดียวกัน สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยจากการลงมาแทนลุคแชมเบอร์ในวันนี้นะครับ คือตัวของคอลัมสแกลลอนเนี่ยเร็วมากๆนะ เร็วแบบโอ้โหเร็วจี๊ดเลย แล้วก็มีความกล้า กล้าเล่นมีความมั่นใจมากๆ แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันอาจจะผ่อนคลายมากกว่าในช่วงเวลาของลุคแชมเบอร์ เพราะว่าตอนนั้นทีมมันยังนำไม่ขาดนะครับ แต่ว่าสำหรับเด็กที่อายุน้อยๆแล้วเนี่ย กล้าเล่นกล้าทำถือว่าดีนะ อย่างน้อยลงมาแล้วไม่ตื่นสนามนะครับ ให้เขาได้เล่นตามที่เขาถนัดนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาได้เรียนรู้ในสนามไป มีบางจังหวะที่อาจจะพลาดบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่ได้เสียหายนะ พอทีมไม่ได้เสียประตูจากจังหวะที่เขาทำพลาดนะครับ ส่วนแมคคอนเนลนะครับที่ลงมาท้ายเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นของขวัญจากเยอร์เกนคล็อปแล้วกันครับ ถ้าคุณซ้อมได้ดี คุณก็สมควรที่จะได้รับโอกาส และก็ก่อนจบเกมครับซาร่าก็มาบวกเพิ่มอีกหนึ่งลูก ไม่ว่าจะรู้สึกยังไงกับซาร่านะ ผมยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าซาร่าคือคนที่เราขาดไม่ได้ในเวลานี้ ซัมเมอร์หน้าค่อยมาว่ากันนะครับว่าอนาคตของเขาจะไปจบที่ไหน แต่สำหรับตอนนี้นะครับผมย้ำอีกทีนึงว่าซาร่าเป็นคนเดียวในทีมที่เราไม่มีตัวตายตัวแทน และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับที่ผมรู้สึกในเกมวันนี้ และสำหรับคนอื่นนะครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างกับเกมวันนี้นะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วย เห็นต่างกันในจุดไหน คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความคิดกันเหมือนเดิมนะ และก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับ เหมือนเดิมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ